ดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม SketchUp จริงๆแล้วนะครับ วันนี้มาทำทำเป็นคลิปวิดีโอให้น้องๆที่ถามกันเข้ามานะครับ คือที่ถามกันเข้ามาก็คือในเรื่องของการ insert บล็อกงานจาก AutoCAD นะครับเข้ามาทำเป็น template นะครับ เข้ามาทำเป็น template ลักษณะนี้ นะครับ ทำยังไงนะครับ จริงๆแล้วก็ เคยทำไว้อยู่แต่ว่าหาไม่เจอ นะฮะ เราก็เลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาทำให้ให้ให้ดูนะครับผม เสียงอาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนจริง ๆ แล้วมันมีคลิปวิดีโอ อ่าเทรนเนอร์หลายๆท่านนะครับเขาทำไว้ให้ดูอยู่ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนเนาะน้องๆก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวที่ใช้เนี่ยจะเป็น โมเดลบ้านตัวนี้นะของกระทรวงพลังงาน อาจจะคุ้นๆตานะครับ อันนี้จะอยู่ในใครที่มีคอร์สเรียนตัวนี้นะฮะคอร์สเรียน AutoCAD บ้านสองชั้นเนี่ยของ กรมโยธาเนี่ยนะครับ น่าน่าจะเป็นกระทรวงพลังงานเสียอันนี้เป็นบ้านสองชั้นของกระทรวงพลังงานนะครับ ก็ ไฟล์เอาไฟล์มาลองเปิด test ดูได้นะครับ ส่วนใครที่สนใจจะสั่งซื้อ นะครับ ในส่วนของคอร์สเรียนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือสั่งได้ใน ใน Lazada นะครับ ส่วนใครที่สนใจจะสั่งซื้อก็ติดต่อทางผมเนี่ยก็ สั่งเข้ามาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ติดต่อสอบถามได้ส่วนติดปัญหาอะไรก็ถามได้ตลอดนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคดูดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เราจะทำการสร้าง template นะครับในโปรแกรม Layout ก็คือตัวเนี้ยนะครับโปรแกรม Layout ตัวเนี้ย นะครับ และจากนั้นก็จะทำการส่งงานตัวนี้เข้ามาในโปรแกรม Layout แล้วก็ผ่อนแบบออกมานะครับ แต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องเอาใจใส่อยู่นิดนึง คือบล็อกงานที่จำเป็นจะต้องใช้เนี่ยมันเป็นบล็อกงานของ AutoCAD ไง นะครับ ส่วนการเอา AutoCAD เข้ามาใน SketchUp เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่บางจุด นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะมาดูกันก่อนนะ เอ่อ ผมจะให้ดูก่อนนะครับอันนี้เป็น Title Block อันนี้เป็นเป็นหัวกระดาษนะแล้วแต่ใครจะเรียกนะเป็นหัวกระดาษ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเอาเอาบล็อก ลักษณะนี้เข้ามาใน Layout เนี่ยนะฮะผมจะไม่ค่อยเอาตัวหนังสือ คือตัวหนังสือจะมาพิมพ์เอาใน ใน Layout เลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะทีนี้ ถ้าใครมีบล็อกแบบนี้นะครับ ก็เซฟนะครับ ลบเอารายละเอียดอื่นๆออกไปก่อน เอาไว้เฉพาะเส้นนะครับ ผมจากนั้นก็เซฟนะครับ ผมเซฟเป็นชื่อ เอส เค อยู่ใน Desktop นะครับ ผมก็เซฟไว้นะ จากนั้นผมก็มาที่ ในส่วนของ Layout ใช่ไหมครับ เราก็เปิดโปรแกรม Layout ขึ้นมานั่นแหละ เปิดมันขึ้นมาเลยนะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะใช้ template อะไรอ่าเป็น A อย่าง A อะไรนะต้องการอะไรนะครับ ผมก็จะใช้เป็น เอ สาม ผมจะใช้เป็น เอ สาม แบบแนวนอนก็กดตรงนี้ไป มันก็จะได้กระดาษเปล่าขึ้นมา ผมจะไม่ไม่ไม่เข้าไปพูดถึงรายละเอียดอื่นๆไอ้ยิบย่อยนะ ผมจะเน้นไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะเน้นที่ตรงนี้ก่อน โอเค เมื่อได้กระดาษตรงนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อได้กระดาษตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ จากนั้นมาที่ insert กด insert ไปนะครับนะ desktop เนี่ยของผมเก็บไว้ชื่อว่า เอส เค ผมก็กดไป แล้วกด open ขึ้นมา ทีเนี้ยไอ้นี่สำคัญนะครับ คือบ่อยครั้งเวลาเรา insert เวลาเรา import งานเข้ามาใน SketchUp เนี่ย เรามักจะไปตั้งเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปตั้งเป็นเมตรนะครับ ใช้เป็น model space เพราะว่ามันเป็นหัวกระดาษ หัวกระดาษไม่จำเป็นต้องไปกำหนด unit ให้มันนะครับ เนื่องจากว่าเราตั้งเป็น เอ สาม มันก็สามารถที่เอาไปพอร์ตได้อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้เป็น model space ไปเลย คือตรงนี้นะฮะ ถ้าถ้าใช้เป็นเมตรเนี่ย มันอาจจะทำให้ชิ้นงานเล็กลงมา อาจจะทำให้ชิ้นงานขยายใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะหาชิ้นงานยาก ผมก็เลยใช้เป็น model space นะครับ จากนั้นก็ค่อยย่อขยายเอานะครับ กด import ไป มันจะได้ชิ้นงานขึ้นมาในลักษณะนี้ ชิ้นงานที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการกรุ๊ปไฟล์ไว้นะครับกรุ๊ปไว้ ดังนั้นนะครับเลื่อนเลื่อนเมาส์ไปนะครับที่ขวาให้เรากด ungroup ก่อน พอแยก ungroup เสร็จนะครับคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งผมจะลบเส้นกรอบออกก่อนกด delete ไปเลยนะครับ จากนั้นก็เอาเส้นนี้ออกไปนะครับ กด delete ไปเลย มันจะเหลือเฉพาะตัวนี้ที่ผมต้องการคือตรงนี้ นี่นะครับอ่าจากนั้นก็คุมชิ้นงานแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ make group อีกหนึ่งครั้งอ่าโอเคนะ จากนั้นก็คลิกที่ชิ้นงานนะครับ เมาส์สังเกตดูตรงนี้นิดนึงสำหรับมือใหม่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มใช้งานนะครับ เมาส์ของเราเนี่ยมันจะแสดงผลในลักษณะของการ action ว่าคุณอยากจะเอาไปในทิศทางไหนอะไรยังไง ถ้าเป็นกากบาทก็หมายถึงว่าคุณสามารถ move ได้นั่นเองนะครับ ผมก็กดตรงนี้แล้วก็ลากเนาะคลิกซ้ายค้างนะครับลากขึ้นมาตรงหัวขวาขวาบนวางนะจากนั้นเลื่อนเมาส์ลงมา เมาส์จะกลายเป็นลูกศรชี้ชี้ขึ้นชี้ลง คลิกซ้ายค้างดึงลงมาครับ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปทางด้านซ้ายมือของบล็อกแล้วก็คลิกซ้ายค้างขยับออกมาต้องการหัวมันประมาณไหนก็ดึงออกมาประมาณนั้นแหละ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงนะครับ เป็นรูปทรงแบบนี้ก่อน จากนั้นคุณสามารถตีกรอบให้มันได้นะครับ ไปที่ rectangle นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แตะที่หัว ลากลงมานะครับ เลื่อนเมาส์มาแตะที่ตรงนี้ยังไม่ต้องคลิกนะ แตะเฉยๆนะครับ แล้วก็ดึงออกมา มันจะมีเส้นปะสีแดงๆอ่ามันจะมีเส้นปะบวกกับเส้นสีแดงออกมาแล้วค่อยวาง อันนี้เป็นการหาจุดแท็กนะครับ เป็นการหาจุดแท็กทีนี้ พอมาถึงตรงนี้ นะครับ อธิบายเสริมนิดนึงในเรื่องของ text style text style ที่ผมใช้นะครับ ผมจะสอนทุกทุกคอร์สเลยในส่วนของไม่ว่าจะเป็น Revit SketchUp AutoCAD นะครับก็คือผมใช้ไทยสบาน พี เอช เค เพราะมันช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาสระเยื้องกับพยัญชนะนะครับ ผมใครไม่มีเข้าไปโหลดได้นะครับ ในกลุ่มอาชีวะไทย กลุ่ม แคด and SketchUp นะครับผม แล้วก็ห้องเรียนออนไลน์เนาะก็ลองดูด้วยกันพิมพ์หาในนั้นนะมันมีอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเริ่มพิมพ์อันนี้เป็นเป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นแค่ตัวอย่างให้ดู นะฮะก็ไปกดที่ text คือใช้ text ตัวนี้นี่นะครับ จากนั้นไปที่ text style นะครับเลื่อนเมาส์หานะครับ ผมใช้ ไทยสารบรรณ พี เอช เค ก็คือตรงนี้ สไตล์ผมเอาที่ประมาณสัก สิบสองแล้วกันนะครับ สิบสองนี้ นะครับ โอเค จากนั้นก็คลิกตรงนี้เลยโบก็ให้มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ส่วนความโตความหนาความอ้วนอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยปรับได้นะครับอ่ะ ผมก็พิมพ์เลยครับ โครงการ อ่าแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนโครงการบ้านจัดสรรนะครับ แล้วก็คุมนี้ไป อาจจะลองปรับดูนี่ฮะ นี่ครับ โอเคไหมออกมาในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ ถ้าต้องการจะ move เขาก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็กด ที่คีย์บอร์ดเอามันง่ายกว่า นะครับ กดไปที่คีย์บอร์ดอ่ะอ่ะประมาณนี้นะ ผมผมให้ดูตัวอย่างนะ จากนั้นน้องๆก็ลองพิมพ์ดูนะครับ ก็ซูมลงมานะครับ ซูมลงมา ทีนี้มาดูกันเมื่อได้ตรงนี้เสร็จนะครับจำเป็นจะต้อง save template เก็บค่าเริ่มต้นเนี่ย นะครับผม save template เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ ไปที่ไฟล์ เลื่อนเมาส์มานะครับ มันมี save as save ธรรมดา ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็น save template กดเข้าไปก่อน นะครับ ไฟล์ที่เราเก็บมันจะอยู่ในไฟล์ my template นะครับ my template นะ จากนั้นก็ไปที่ชื่อนะครับ ผมใช้คำว่า test สาม test สามนะครับ โอเค จากนั้นกดโอเคไป โปรแกรมจะทำการเซฟตัวนี้ไว้นะครับ เซฟไฟล์ตัวนี้ไว้ นะฮะ เซฟไฟล์ตัวนี้ไว้ ถ้าต้องการจะเซฟอย่างอื่นนะครับ ก็ค่อยไปกดเซฟตัวนี้ ซึ่งมันจะเซฟเป็นไฟล์ Layout ก็สามารถที่จะเอามาเปิด แล้วก็เซฟ template อีกครั้งก็ได้นะครับ เซฟ template อีกครั้งก็ได้ อย่างเช่นถ้ากด save as นะครับผมก็จะเอามา test ศูนย์สามใหม่ นะครับ ตั้งชื่อก่อนนะครับ แล้วก็กดไว้ในหน้าเดสก์ท็อปเลย กดเซฟไปประมาณนี้ก็ได้นะครับ อ่ะโอเค ผมปิดออกไปนะครับ ปิดออกไปเลยนะฮะ ปิดออกไปเลยนะครับ อ่ะโอเค อันนี้เราเซฟไปแล้ว อ่าไม่ไม่อันนี้ไม่เซฟนะครับ ก็จริง ๆ มันอยู่ใน my template อยู่แล้วนะครับ มันอยู่ใน my template นะครับ อันนี้ไม่ได้เซฟ No นะครับ No don't save โอเค มันก็จะออกไปนะครับ ไปที่ SketchUp ครับผมอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกันก่อน เมื่อเราหมุนบ้านได้ทรงได้อะไรต่างๆ จริงๆมันไปหมุนใน Layout ก็ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ ไปที่ไฟล์ Send to Layout มันก็จะเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ รอสักครู่ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงฮะโอเค จากนั้นเรามาที่ My Template ครับ นี่ กด Test ศูนย์สาม มันจะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เราอยากจะแก้ไขตัวหนังสืออะไรต่างๆก็ค่อยมาว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวงานจะถูกส่งเข้ามาคลิกที่ตัวงานนะครับ จากนั้นก็เลื่อนนะครับ หาตำแหน่งก่อน ผมเอาบนสุดก่อน จากนั้นก็ดึงนะครับ ดูสัญลักษณ์นะ ดึงนะครับ ดูสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เมื่อเราดึงได้ขนาดแล้วนะครับ เราเลื่อนเมาส์มานะครับ ดับเบิลคลิก เมาส์จะกลายเป็น orbit นะครับ เราสามารถ zoom in zoom out หมุนปรับตำแหน่งได้ น่าสนใจว่าในนี้นะฮะ ส่วนใหญ่เองเนี่ย เวลาเรากดค้างมันจะไม่ใช่เป็นรูป pan นะฮะ ลักษณะการ pan งานสมมติเป็นแบบนี้ เราอยากจะเลื่อนมาทางซ้ายทางขวาเนี่ย ให้ฝึกใช้ orbit ในการควบคุมนะครับ ฝึกใช้ orbit ในการควบคุมว่า เราจะขยับได้ไหม คือใช้แทน pan นั่นแหละ เอาง่ายๆ เพราะว่า pan มันถูกล็อกจากข้างนอกครับ ถ้าคลิกข้างนอกหนึ่งครั้ง ถ้ากดค้างจะกลายเป็น pan แล้วนะ ตัวนี้นะ เห็นไหมอ่า อันนี้คือจุดหลักๆเนาะที่พูดถึงกันนะครับ เมื่อได้ตัวงานนะครับ ทีนี้เราจะทำการพอร์ตงาน จะทำการเซฟงาน Import งาน อ่ะดูแบบนี้ก่อน จะส่งออกไฟล์และ ไปที่ไฟล์ สามารถ Export ออกเป็นภาพ JPEG อ่า ดี ดับเบิลยู จี ดี ดับเบิลยู จี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของของของโมเดลชัดจะดีกว่านะครับ อ่าก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เอาอันนี้ก็จะเป็น พี ดี เอฟ ส่งงานภาพก็ว่ากันไปสำหรับการพอร์ตงานเลยจะมีอยู่สามส่วนหนึ่งอันนี้สำคัญนะครับ Page Setup กดเข้าไปก่อน ดูก่อน เห็นไหมมันยังไม่ได้มีการตั้งนะยังไม่ได้มีการตั้ง ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ได้มีการตั้งเนี่ยเรามาตรงนี้เรามา print preview เลยเนี่ยนะครับ ตัวงานเนี่ยกับกระดาษเนี่ยมันอาจจะไม่ balance กันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะปิดออกไปก่อนนะ ไปที่ไฟล์ Page Setup ก่อน เลือกเครื่องพอร์ตเครื่องอ่าไม่ใช่สิ เลือกกระดาษที่อยู่ในเครื่องพอร์ตของน้องอ่ะนะครับ ผมเลือก เอ สาม ไปเลย แล้วกดโอเคไป ทีนี้มาดูใหม่ ไฟล์ Print Preview นะครับ มันก็จะออกมาลักษณะนี้ โอเคไหมครับ จากนั้นก็ไฟล์ Print เราก็สามารถ print ได้เลยนะครับ print เป็นอะไรต่างๆอ่ะโอเค ก็จะออกมานี้ จากนั้นถ้ามาที่ตรงนี้ export ออกเป็น พี ดี เอฟ นะครับ เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เซฟไปนะครับ กด export ไปนะครับ โอเคนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็น พี ดี เอฟ เนาะอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะก็คือเซฟนะครับ เป็นตัวงานอ่าเซฟผ่านเครื่องพอร์ตของเราก็ได้นะครับ หรือ export ผ่าน พี ดี เอฟ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะอ่ะจุดหลักๆสำหรับที่อยากจะเน้นย้ำกับน้องๆก็คือหนึ่งนะครับ ต้องมีบล็อกอยู่ในนี้นะครับ สร้างบล็อกซะอย่าเอาอย่าเอามาเยอะนะ ตัวงานที่อยู่ใน AutoCAD นะฮะ อย่าเอาก็มาเยอะก็คือเอามาแค่ตรงนั้น ที่ผมว่านี่แหละนะครับ จากนั้นก็นะครับสร้างใน Layout นะครับ เซฟเป็น My Template แล้วก็ค่อยเปิดตัวงานขึ้นมาแล้วกด Send to Layout นะครับ จากนั้นก็ค่อยปรับตามปกตินะครับผมก็หวังว่าจะช่วยตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ติดปัญหาอยู่ได้นะครับ ผมก็ลองดูนะครับ ผมส่วนใครที่สนใจจะสั่งซื้อคอร์สเรียนนะครับ ก็แนะนำเป็นคอร์สนี้นะฮะเป็นบ้านสองชั้นเนี่ยนะครับ มีทั้ง AutoCAD แล้วก็ SketchUp นะครับ ใครที่สนใจก็สั่งได้นะครับ ส่วนใครที่สนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวนะครับ ทางไกลผ่าน TeamViewer ก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวรอชมตอนถัดไป คือใครติดปัญหาก็ถามมาถ้ามีเวลาก็จะทำให้ ถ้าหาวิดีโอเก่าเจอก็จะจะส่งลิงก์ให้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับ